สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry 2.0G รถปี 2007 ครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 142,000 กว่าโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์จอดิจิตอล มีแอร์คู่เบาะหลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์รถขับดีมาก ภายในสวยใช้ต่อได้เลย เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ จัดได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ จัด 4 ปีผ่อนเดือนละ 4,300 กว่าครับต่อเดือน รถคันนี้อยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ID ไลน์เจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ